บผมก๊อบรถบ้านนะครับ ผมจะพาคุณลูกค้ามาดู Toyota Vigo นะครับ ตัวนี้เป็นปี 2009 นะครับมาดูสีภายนอกเลย สีบางๆเลยนะครับ มาดูแผ่นสีไปเลยครับนี่ สีสวยมากเลยนะครับ นี่รถบางๆเลยนะครับ ตัวนี้เป็นปี 2009 นะครับ มาดูยางครับ ยางดอกหนาๆลึกๆเลยนะครับ นี่ดูคัสซีหล่อๆเลยนะครับนี่ รถบางๆนะครับ มาดูข้างหลังนะครับ นี่ ตัวนี้บรรทุกได้ด้วยนะครับ ใครที่จะซื้อไปแบบบรรทุกทุกของครับ ไม่ต้องซื้อหลังคาแล้วครับ นี่ครับ เอาไปบรรทุกได้เลยนะครับ นี่ แม็กไรเดอร์สวยกริบนะครับ ไม่เปียกน้ำด้วยนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับ เอาไปบรรทุก ของอะไรก็ได้ ก่อสร้างก็ได้ ซื้ออะไรก็ได้ครับ ซื้อปุ๋ยซื้ออะไรก็ได้ครับบรรทุกปุ๋ยได้สบายมาก มาดูสีครับนี่ บางๆเลยนะครับเนี่ยยางฝั่งนี้เหมือนกันยางดอกล้นๆเลยนะครับ กระซีเรียกกระซีสวยๆเลยนะครับ ครับมาดูรอยอาร์คครับ นี่นะครับ รอยอาร์คประตู นี่นะครับเดิมๆออกจากห้างเลยนะครับนี่เม็ดอาร์คอยู่ครบเลยนะครับ รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุเลยนะครับ สวยมาก นะครับ มาดูภายในครับ ภายในสวยกิ๊บเลยนะครับคอนโซลไม่มีแตกไม่มีหักนะครับเบาะสวยๆเลย นะครับดูไมค์ครับ ไมค์วิ่งน่าจะวิ่ง 280,000นะครับไมค์ดูได้เลยนะครับ เครื่องเพาะๆเลยนะครับมาดูห้องเครื่องกันนะครับ แผงประตูสวยกริบเลย มาดูห้องเครื่องครับ นี่นะครับเครื่องเพาะๆเลยนะครับ นี่ดูฝาโปรงสติกเกอร์ไอตาโยต้าอยู่ครบเลยนะครับ สติกเกอร์ก็อยู่นะครับ นี่ มาดูเพจครับเพจนะครับเพจปี 2009 นะครับตัวนี้เป็นปี 09 ได้จด10นะครับนี่นะครับมาดูคันหน้า นะครับนี่คันหน้าหล่อๆเลยนะครับ คันหน้าหล่อๆเลยนะครับเนี่ยครับตัวเลขอยู่ครบเลยนะครับตัวเลขกลมกริบนะครับตัวเลขนะครับตัว R นี่นะครับ ดูห้องเครื่องครับ นี่ ห้องเครื่องหล่อๆเลยนะครับเนี่ยน็อตไม่ขยับเลยนะครับผม น็อตไม่ขยับเลยนะครับ น็อตไม่ขยับเลยนะครับซุ้มเดิมหมดเลยนะครับ รถสวยมากนะครับ ตัวนี้รถของเราจอดอยู่นนทบุรีบางบัวทองนะครับ รถของเราจอดอยู่นนทบุรีบางบัวทองนะครับ ราคาเราตั้งไว้ 189,000 บาทนะครับ จัดไฟแนนซ์ ออกรถ0 บาทเลยนะครับ ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะครับ ผ่อนประมาณ 3,000 ถึง 4,000 นะครับ เลือกปีได้นะครับ ใครสนใจทักได้เลยนะครับ เบอร์ 0873210872 แล้วก็ขอฝากกดติดตามในช่อง YouTube ก๊อฟรถบ้านด้วยนะครับ แล้วก็เพจก๊อฟรถบ้าน แล้วก็เฟซสุริยันวันชัยนะครับ ใครสนใจรีบเลยนะครับ สภาพ1 ใน 100เลยนะครับคันนี้สวยมาก โอเคครับ สวัสดีครับ